สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ วันนี้เจอน็อตกับน้องดาวนะคะ
ค่ะ
ก็ซึ่งรายการของเราเนี่ยจะพาไปตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น วัด
ค่ะ
นะคะ หรือ สถานที่ที่เป็นทางประวัติศาสตร์นะคะค่ะ
อาใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้นี่ไม่ได้พาไปที่วัดนะ แต่จะไปเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ
นะคะ หมู่บ้านเขาเรียกว่า
หมู่บ้านญี่ปุ่นค่ะ
ใช่นะคะ หมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งน้องเทาเคยไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ข้างในนั่นนอกเหนือจากจะมี สถานที่ที่เข้าไปศึกษา
เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการทำการค้าระหว่างกรุงศรีอยุธยาและกรุงญี่ปุ่นในอดีตค่ะก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายมีสินค้าที่เขานำมาจัดแสดงไว้เป็นตัวอย่างว่าในสมัยนั้นเนี่ยกรุงศรีอยุธยากับกรุงญี่ปุ่นเนี่ยค้าขายอะไรกันบ้างค่ะ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปรับชมนะคะว่า อยุธยามีความสัมพันธ์ยังไงกับญี่ปุ่นนะคะลองไปชมกันค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ วิทยากรของเรานะคะ พาน้องสองคนไปนะคะ
ครับผม
เชิญค่ะ นี่อยากเข้าไปข้างในแล้วอ่ะน้องดาว
เดี๋ยวสิคะ เข้าได้ไงคะพี่หมวยเล็ก ยังไม่ได้ให้พี่เขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกวินวรพิพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับผมครับครับ
งั้นเอาเป็นว่าเราสองคนต้องขออนุญาตให้พี่กวินพาเข้าไปแนะนำแล้วก็ชมข้างในสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเดี๋ยวพี่กวินเชิญด้านในก่อนได้เลยค่ะ
ครับผม
ทำไมนะพี่หมวยเล็ก
แต่ว่าเราสองคนน้องดาวแหม
มีแต่ด้วย
มาที่นี่ทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องแปลงร่างกันสักหน่อยสิ เพราะที่นี่หมู่บ้านญี่ปุ่นมันก็ต้อง
พี่จะเป็นอุลตร้าแมนเหรอ
ไม่ใช่มันก็ต้องมีชุดสำหรับใส่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยไหมคะ อ๋อ
แล้วมันมีบทสดไง
แล้วยังไงพี่จะพาไปใช่ไหม
ไม่เราทำอย่างนี้เลยนี่3 2 1นี่โห
โอ้ ย นี่เหรอแปลงร่ ของพี่เนี่ย
แว่นตลอดใช่พอดีว่าห่วงชุดไงพอดีว่าห่วงชุดความสวยนี่คือแบบว่าพุ่งเข้ากล้องมาก
โอ้ น่ารักเนาะ
ชมพูเหลือง
นี่ อยากให้ดูข้างหลังข้างหลัง proudly present มากเลย
มีโบด้วยของพี่ไม่มีอ่ะของพี่เป็นยูกาตะอ่ะ
ก็เป็นแบบลำลองใช่ไหมที่เขาบอก
อืม
อันนี้เป็นชุดกิโมโนค่ะ
อืม
จะแบบมีความเป็นทางการมากกว่าที่พี่ใส่ชุดยูกาตะ
อ่ะ สวยสะพรึงแล้วค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
เข้าไปข้างในกันค่ะ
โอ้
ดูภาพข้างหน้านั่นสิคะ
โห
ไหน
นี่หรอ
หน้า แผนที่ใหญ่มาก แต่ว่าก่อนที่ดูตรงนั้นนี่ตรงนี้ค่ะพี่กวินคะ
ครับ
อันนี้คือ
แผน
แผนที่
ของจากหนังสือยาลาลูแบงครับ
เดลาลูแบร์
อื
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับผม
ม
โอ้อันนี้มันสามารถบอกรายละเอียดอะไรบ้างได้บ้างไหมคะเนี่ย
ครับก็บอกที่ตั้งของเมืองนะครับผม
ค่ะ
พระบรมราชวังหมู่บ้านญี่ปุ่นครับผม
นี่ใช่ไหมคะหมู่บ้านญี่ปุ่น
ครับผมเนี่ยครับผมครับ
นี่
อ๋อ เออและที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยหนังสัตว์เนี่ยทำไมหนังสัตว์มันมีหลายประเภทจังคะเดี๋ยวขอเนี้ยมันจับไม่ได้ใช่ไหม
เอาจับได้ครับอันนี้หนังกวางนะครับแล้วก็
จับได้
แต่ที่พี่หมวยเล็กจับนี่คือหนังอะไร
หนังปลากระเบนครับ
หนังปลากระเบน
เขาจะใช้เอาไว้
เป็น
ทำด้ามดาบ
ลำดาบ
จับกันลื่น
อ๋อ
อ๋อ
ชาวญี่ปุ่นนี่ก็สัญลักษณ์อย่างที่เด่นชัดก็คือซามูไรใช่ไหมคะซามูไร
ใช่ครับผมได้ ครับ
อืมแล้วตรงนี้ล่ะคะอันนี้
หนังกวางส่วนมากจะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นถุงมือเป็น
เหมือนเป็นผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย
ส่วน เป็นส่วนประกอบของชุดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าไหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับพวก ไหสี่หูเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการขุดค้นพบทั้งที่เมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยสันนิษฐานว่าสมัยก่อนใช้บรรจุดินปืน ครับผมครับ
นี่สุดยอด
นี่
อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะใช่ไหมคะพี่กลิน
เขาเรียกว่าดาบซามูไรเมื่อกี้เนี่ยที่พี่ชี้ตรงหนังสัตว์ให้ดูพี่บอกว่าหนังปลากระเบน
ค่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่เอา
นี่ใช่ไหมคะ
เนี่ยส่วนที่ขาวๆด้านใน
ไว้ใช้
อ๋อนี่ข้างใน
ครับที่ เป็นเกล็ดด้านในครับ
ใช่ใช่พี่หมดเล็กมันเป็นลายๆตุ่มๆเหมือนที่เราจับเมื่อกี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ เนี่ยดูได้ดูสิ
นี่ที่เขาบอกว่า ดาบซามูไรของญี่ปุ่นเนี่ยนับว่าเป็นดาบที่ดีที่สุดในโลก
อืม
ดีที่สุดคือยังไงฟันแบบคมสุดหรืออะไร
คมดาบอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ผม ครับครับ
อ๋อ นี่ อันนี้มันเหมือนเป็น
เรียงลำดับเหตุการณ์เลย
อ๋อเขาจะบอกว่าเป็นลำดับเลยว่าแต่ละช่วงแต่ละยุคนี่ใครเป็นยังไงอะค่ะพี่กวินเดี๋ยวรบกวนอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะพูดถึงยามาดะ
เรื่องอมตะ
นามางาซาไว้นะคะแสดงว่าคืออยากจะรู้จังเลยว่าไหนอยู่ในไทม์ไลน์ถึงช่วงไหนตรงไหน
ธรรมศาสตร์
รบกวนชี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ท่านจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
อ๋อข้างบน
ทั้งหมดนะครับครับ
อื
แต่ว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปลาย
ค่ะ
ยุคของสมเด็จพระนเรศวรครับ
ช่วงที่มีทหารอาสาชาวญี่ปุ่นเข้ามาร่วมรบกับพระองค์ด้วยอะไรอย่างนี้
เริ่มเข้ามา ครับ
แสดงว่าเขาค่อนข้างมีบทบาทเยอะเลยนะนี่ไงมีทำอะไรตั้งแต่ตรงนี้เลย
ก่อนหน้าที่จะไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมคะ
เออใช่
ก็
นี่
ท่านได้แต่งตั้งให้เป็น
เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน
หัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่น
หัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ตอนที่ท่านมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนี่ท่านก็มาทำนุบำรุงที่นี่มาสร้างนู่นสร้างนี่ก็คือเกิดหมู่บ้านญี่ปุ่นขึ้นตั้งแต่ตรงนั้น
หมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยมีมาก่อนหน้าท่านนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงที่ท่านเป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยุคที่หมู่บ้าน มีกำลังเข้มแข็งที่สุดมีกำลังทหารเกือบ800นายตอนนั้น
อ๋อ 800
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้มแข็งมากกลุ่มหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ครับผม แต่พอหลังจากท่านเสียชีวิตเนี่ยหมู่บ้านญี่ปุ่นก็ถูกเผา
อ๋อ
แล้วก็ผ่านมาสักช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่งก็ บูรณะขึ้นมาใหม่ก็มีแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็จะน้อยลง
อืม
ครับผมครับ
เหมือนที่นี่จะมีอนุสาวรีย์ของท่านอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่กวินพาไปแล้วล่ะพี่หมวยเล็ก
อืม อ๋อ ได้ได้ได้อยู่ไกลกันไหมคะพี่
อยู่ใกล้ที่เดียวครับตัวนี้
ไม่นิดเดียวงั้นเดี๋ยวพี่กวินรบกวนพาไปเลยค่ะ
ได้ครับครับ
ไปเลยค่ะ
พี่กวินก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูอนุสรณ์สถานของยามาดะเนี่ยนะคะตอนนี้หนูเนี่ยหันไปเจอทำไมมีเรือสำเภาที่เป็นเหมือน
ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
แบบจำลองเต็มไปหมดเลยใช่
ครับผมคือทางเราต้องการจำลองให้คนรุ่นหลังได้ทราบว่าเรือในยุคสมัยกรุงศรีเนี่ยมี แบบไหนบ้างครับ
อ๋อ
นี่ไงพี่หมวยเล็กเขามีบอกไว้
โอ้ เรือสำเภาไทยก็คือไล่ไปตั้งแต่นู้นเลย
ลำ ใช่ครับ
ค่ะ
สำเภาไทยสำเภาญี่ปุ่นสำเภาจีนนี้โอ้อันใหญ่ก็จะแสดงให้เห็นถึงความต่างว่าเรือของแต่ละประเทศนี่รูปทรงเป็นยังไงอะไร
ญี่ปุ่น จีน ใช่
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
แสดงให้เห็นถึงการเดินทางเข้ามาค้าขาย
ครับ
ที่กรุงศรีอยุธยาของแต่ละชาติ
อืม
หลากหลายเชื้อชาตินะคะ
ค่ะ
นับว่ากรุงศรีอยุธยานี่เป็นประเทศที่เปิดรับ
ชาวต่างชาติ
หลายวัฒนธรรมเลย
ครับ
ใช่
ต้องไปทางไหนต่อคะเนี่ย
ทางนี้ครับผม
พี่กวินคะ
ครับ
ที่เราจะเดินไปเนี่ยไปหารูปปั้นหรือว่ารูปจำลองใช่ไหมคะของยามาดะเนี่ย
รูปปั้น ครับ
นะคะอยากจะรู้ประวัติจังเลยว่ากว่าที่จะมาเป็นยามาดะนางามาสะหรือว่าออกยาเสนานุกได้เนี่ยประวัตินี่คร่าวๆเป็นยังไงคะ
คร่าวๆเท่าที่ทราบเนี่ยคือท่านเคยเป็นเจ้าหน้าที่หาบเกี้ยวก่อน
ค่ะ
อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ตัดสินใจมาเผชิญโลก ในเมืองไทยเอง
อ
ครับผมครับ
ืม
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นพ่อค้าก่อนช่วงแรกๆใช่ครับเพราะว่าในหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ย
ออกมาทำการค้าขายที่
ช่วงแรกคือค้าขาย
ค้าขาย
ครับ
คือยุคนั้นที่มาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
ครับ เจ้าทรงธรรมใช่ครับผมครับ
นี่ไงน้องดาวออกยาเสนาพิมุก
นี่ไง
โอ้ ได้เห็น
รูปปั้นนี่
ชัดเจนละ
แต่งกายแบบขุนนางในราชสำนักใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
อืมไม่ใช่แค่ออกยาเสนาพิมุกแล้วก็สถานที่เราเดินผ่านๆกันมานะ
ค่ะ
มีสถานที่อื่นๆอีกที่น่าสนใจด้วยน้องดาว
มีอีก
ใช่
ให้พี่กวินพาไปเลยค่ะ
มีตรงไหนอีกไหมคะพี่กวินพาไปหน่อย
มีอาคารท้าวทองกีบม้าครับผมครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวรบกวนพี่กวินพาไปหน่อย
ไปเลยค่ะ
ได้ครับครับ
นี่ไงพี่หมวยเล็กความร่มรื่นสไตล์สวนแบบญี่ปุ่นค่ะ
อืม อืมที่นี่นี่เขายกแบบจำลองจากญี่ปุ่นมาทำตั้งแต่ช่วงสมัยไหนคะเนี่ย
ประมาณปี552นะครับ
อ๋อไม่นาน
ไม่นานครับผมครับ
10 ปีโดยประมาณนะคะ
ประมาณ
อ๋อ มีหน้าแหละเหมือนเราเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย
ร่มรื่น โอ้โหใช่ใช่ไม่เป็นตั้งแต่ตอนที่เข้ามาแล้วที่เขาเรียกว่าต้นไผ่ใช่ไหมคะที่มีอยู่ข้างหน้า
ครับผมต้นไผ่ครับ
อ๋อ
บรรยากาศมันได้มากเลยนะพี่หมวยเล็กแล้วก็นี่ไงที่เราพูดถึงว่าถ้าเรามาอยู่ตรงริมแม่น้ำหรือว่าแถวๆท่าน้ำของหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น
อืม อืม
ก็จะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส
ในสมัยโบราณ
อยู่บ้าน
สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
ท่านทรงมอบที่ให้ แยกเป็นสัดเป็นส่วนครับ
อืม
อย่างตรงนี้เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านโปรตุเกส
ค่ะ
ถัดไปเป็นฮอลันดาแล้วก็อังกฤษแยกครับ
อ๋อแยกไปเลย
อ๋อ ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงโปรดให้ชาวต่างชาติต่างภาษาที่เข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาตั้งถิ่นฐานตามจุดต่างๆให้แบ่งเป็นชาติต่างๆไปเลยเนี่ยก็เพื่อความ
ญี่ปุ่นโปรตุเกสฮอลันดาอะไรอย่างนี้
ฮอลันดา เพื่อความเรียบร้อยเป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหมคะ
อ
จะได้อืยู่กันแบบแยกไปเลย
ม
ใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องแย่งกันไง
ต้องแยก
ชาตินี้ก็อยู่เป็นกลุ่มรวมกันไปเลย
โห นี่ ดาว นี่เราเข้ามานี่เรา โหเขามีประวัติ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วเราก็เข้ามาอยู่ที่ตรงอีกส่วนหนึ่งนี่เขาเรียกว่าอะไรคะพี่กวิน
อาคารจัดแสดง ท้าวทองกีบม้าและท่านยามาดะนากามาสะ
พอมาอีกตึกหนึ่งเราก็เห็นดาบก็มีที่ตึกนี้เหมือนกันและนี่เห็นนี่เขาบอกด้วยดาว
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างพี่หมวยเล็กฝั่งพี่
ฝั่งพี่เนี่ยเขาเขียนว่ามีดาบคาตานะเป็นดาบยาวของซามูไร
อ๋อ
คาตานะคือดาบอันไหนล่ะคะ
เล่มบนที่อยู่ในฝักนะครับ
สีดำค่ะอ๋อวิยาวสุดเลยอะ
สีดำ ใช่ครับ
อันนี้ก็ใช้หนังกระเบนเป็นด้ามเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับในส่วนที่เป็นสีขาวๆนะครับครับ
เห็นเป็นตุ่มๆเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ดาวเขาบอกว่ายาวประมาณ70 เซนได้เลยนะ แล้วก็มีดาบอื่นอีกดาบวากิซาชิ
สกิ
วากิค่ะ
อันไหนคะเล่มไหน
อัน เล่มล่างครับเล่มล่างครับ
นะแต่รูปทรงก็คล้ายๆกันนะคะทำไมถึงเรียกไม่เหมือนกันนะคะ
ใกล้กัน ดาบเล่มล่างเนี่ย ปกติเวลาคนญี่ปุ่นเข้าไปในบ้านของ
ค่ะ
อีก คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เขาจะไม่ให้ถือดาบเล่มบนเข้า
อ๋อ
ต้องฝากดาบไว้ ซามูไรจะถือดาบเล่มล่างเข้าได้
อ๋อเหมือนเป็นดาบที่ไว้ติดตัวพกติดตัวเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเนาะ
อุ๊ยงั้นแปลว่าซามูไรนี่ต้องพกดาบมากกว่าหนึ่งเล่มใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
โห นี่เราเดินมาอีกจุดที่สำคัญแล้วนะพี่กวีคะ
ครับ
ที่เราเดินมาเนี่ยเราก็เห็นเป็นรูปปั้นคน
ครับ
เป็นรูปปั้นคนที่ด้านหลังเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นรูปปั้นของท้าวทองกีบม้าแต่ว่าสงสัยจังเลยค่ะว่าท้าวทองกีบม้ามาอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นได้อย่างไรคะเนี่ย
ใช่ ตามประวัติเนี่ยเชื่อว่าท่าน หลังจากสามีของท่าน ถูกประหารชีวิตใช่ไหมครับท่านก็อพยพพาครอบครัวหนีมา
ค่ะ
หมู่บ้านญี่ปุ่นครับ
หมู่บ้านญี่ปุ่นก็จบไปด้วยดีนะคุณผู้ชมสามารถที่จะไป
ค่ะ
รู้เรื่องราวแล้วนะคะว่าในสมัยยุคนั้นเนี่ยเป็นมายังไงนะคะ
ค่ะ
แต่เรายังมีอีกสถานที่หนึ่งนะ เขาเรียกว่าสถานที่พักผ่อนหย่อนใจก็ว่าได้นะ
เป็นเหมือนอีกหนึ่งไฮไลต์ของจังหวัดอยุธยาเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยถ้าเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะคะพาครอบครัวไปที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยก็มักจะแวะไปที่ตลาดน้ำอโยธยากันค่ะ
ค่ะ อานะคะไม่ใช่ว่ามีแต่ว่าไปเดินดูนู่นดูนี่แต่มีการแสดงด้วย
ค่ะ ใช่มีการแสดงให้ชมด้วยค่ะพอเข้าไปเดินเที่ยวชมในตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยก็เหมือนกับเราได้ไปจำลองวิถีชีวิตคนยุคกรุงศรีอยุธยานะคะว่าการซื้อขายการแต่งตัวนะคะข้าวของเครื่องใช้เป็นยังไงนะคะก็ถือว่าได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรกันอย่างงี้นะคะ
อืม ใช่ อืมค่ะชักอยากจะไปดูแล้วสิ อะถ้าอย่างงั้นให้คุณผู้ชมไปรับชมเลยดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วแล้วคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เข้าได้ค่ะ
โห
ของดีอำเภอนครหลวง
ใช่ค่ะ
อันนี้มีดนี่ตี
ตีเองค่ะ
เองทุกเล่ม
ทุกเล่ม
มาขาย
ตีที่บ้านทำมีดเองค่ะของเราได้โอท็อปของจังหวัดนะคะ
โอ้คุณผู้ชมร้านนี้ได้โอท็อปของจังหวัดด้วยของประเทศ
ได้5 ดาวค่ะ
ปรบมือให้เลยค่ะ
มีดตาสมอ
คือหนูไม่ค่อยสันทัดเรื่องมีดอันนี้มีดอะไรคะเนี่ย
มีดเสียมครัวค่ะ
มีดเสียมครัว
เอาไว้ฟันกิ่งไม้
อ๋อฟันกิ่งไม้ เร็วดาวรีบมา
เอ้า
โอ้
ก็กำลังได้ช่วงเวลาแล้วไงเราก็ต้องทำให้เข้ากับสถาน
คุณนี้เดี๋ยว
หน่อยเข้มแข็งเข้มแข็ง
บอกคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงตรงที่ที่เขาเนี่ยกำลังจะทำการแสดงค่ะซึ่งเป็นการแสดงที่น่าจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะเพราะว่า
ค่ะ เนี่ยเขามีรูปด้วย
ใช่ดูจากด้านหลังแล้วเนี่ยเหมือน
รูปของพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็พระเจ้าตากสินค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เขาจะทำการแสดงเกี่ยวกับใครและเป็นยังไงเนี่ยนี่เขากำลังจะเล่นแล้วคุณผู้ชม
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูกันดีกว่า
ไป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 
เฮ้ยจะไปไหนดาว
พี่หมวยเล็กมานี่ก่อน ก่อนเริ่มการแสดงแป๊บนึงพามาดูนี่ unseen เบื้องหลังของนักแสดง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้ไปเลยนำ
อ้าวพามาดูก่อนนิดนึงนิดนึงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามนะคะพอดีว่าแอบมาข้างหลังเพราะอยากจะมาเห็นแบบ unseen ภาพเบื้องหลัง
เห็นบรรยากาศทีมนะ
อะไรอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยได้ยินว่าจะทำการแสดงแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเป็นการแสดงเกี่ยวกับใครวันนี้คะ
พระเจ้าตากสินนะครับ
อ๋อ
ก่อนที่เรา
อ๋อ
พระเจ้าตากสินค่ะ
จะทำการแสดงเราจะโชว์ยักษ์กับลิงก่อน
อ๋อคือเดี๋ยวมี
พอกับ
นี่
โชว์
ไม้ตอก
อ๋อ
สองคนนี้
เนี่ยนะ
อ๋อ
เป็นโจ๊ก
อ๋อคือโชว์เสร็จก็จะมาทำการแสดงเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินเลยโอเคค่ะงั้นเราสองคนเนี่ยต้องไปแสดงด้วยไหมหรือว่าไปนั่งรอ่
ไม ดูเฉยๆว่า
<laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ดูเฉยๆดูเฉยๆ
งั้นเดี๋ยว ไปนั่งรอกันดีกว่า
ใช่
ไปทางนี้ไหม
ทางนี้ทางออกนักแสดงพี่หมวยเล็กขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปรอดูพี่ๆเขากัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆอีกสักค่ะ
เอ้ยสนุกจัง
โอ้ยอันนี้ยังมีอยู่อีก ไม่เห็นนานแล้ว
เฮ้ย พี่ไม่ได้กินมาเป็น10 ปีแล้วนะเนี่ย
นี่ดีกว่านี่
ขนมแมว
ตังเมกรอบที่ทำจากอะไรนะคะ
ไม่ครับ มันทำจากน้ำตาลนะครับ
อ๋อเป็นน้ำตาลเคี่ยวใช่ไหมแล้วมันก็แข็งเนาะ
จะกรอบอันนี้จะเหนียว
นี่เอาไปล
ตังเมเหมือนกันครับตังเม
องกินสองแบบแบบนี่เอาขนมไม้ไปอันนึง
คือ อันนี้เหนียวอันนี้กรอบ
ใช่ครับแต่อันนั้นจะมีถั่วอยู่ข้างใน
เอาใส่ตะกร้าอุ้ยนี่ขนมอะไรขนมอะไรนี่ขนมปลาเหรอ
นี่เป็นขนมปลาโบราณจะเป็นขนมขันหมากนะครับไว้ใช้แห่ขันหมากสู่ขอแต่งงานกันนะครับเนี่ยขนมโบราณเลย
อ่ะพี่ไหวเล็ก
โบราณดั้งเดิม
Will you marry me
ไม่ค่ะปฏิเสธ งั้นเอาสองอย่างนี้ก่อนนะคะ
เอาสองอย่างนี้ค่ะ สองอย่างเท่าไหร่35 บาท45 บาท
สองอย่าง10 บาทหรอกล้อเล่น
ฮะใช่เหรอเอ้ยพ่อค้าใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เย้ได้มาแล้วอุ้ยข้างๆนี้ของขายเต็มเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน ร้านแม่สมจิต
ทุกคนร้านแม่สมจิตโรตีสายไหมตลาดน้ำอโยธยาค่ะมาที่นี่ทั้งทีเนี่ยต้องกินหน่อยไม่ได้กินนานแล้วแล้วเขามีทำสดให้ชิมด้วยเดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม
ไงด้านข้างด้านข้างโอ้กลิ่นหอมมากเลยอะตอนเนี้ย
ขอชิมหน่อยนะคะ
แป้งหอมมากเลยอะ
นี่ดาว โอ้
อ้าว
ห่อดีมาก
อันนี้มันแกะออกแล้วเราชิมอันนี้ก็ได้ แป้งเขาหอมมากจริงๆนะ
อร่อยอ่ะ ต้องซื้อแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยดาวมีน้ำตาลสดด้วย น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาคนละกระบอกไหมนะ
อันนี้มี3ราคาใช่ไหมคะ
เอาไซส์กลางเนี่ยกำลังดีค่ะ
เอาไซส์นี้แล้วกันค่ะ
ค่ะเอาสองอันค่ะ
อันนี้ อุ้ยแต่ว่ามาที่นี่จริงๆนะถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้กินอะไรเยอะก็รู้สึกสดชื่นทั้งวันจริงๆเพราะว่าที่นี่เนี่ยมาแล้วได้อะไรเยอะมากเลยนะ
ใช่ ไม่ใช่แค่ของกินของใช้ที่เราได้ไปไม่ใช่แค่ของเล่นไง
ที่ ใช
เราได้เห็นเนี่ยวิถีชีวิตของผู้คนนะเหมือนมันก็เป็นแบบย้อนกลับไปในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าการจับจ่ายใช้สอยของกินของใช้เครื่องไม้เครื่องมือของเขาเนาะ
่ เป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วพี่ชอบการแสดงเนี่ยนะการแสดงของพระเจ้าตากสินก็บ่งบอกให้เห็นเลยว่ากว่าจะได้บ้านเมืองคืนมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะดาวนะ
ใช่ ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอย่างที่เขาพูดกันนั่นแหละเนาะเป็นเรื่องจริงเลย
ใช่ เนี่ยอิ่มหนำสำราญมาแทบจะทั้งวันแล้ว เนี่ยยังไงต่อดีน้องดาว
เอ้ายังไงต่อล่ะคะ ก็สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราไปกันที่วัดสมณโกฏารามใช่ไหมพี่หมอเล็กกับเรื่องราวของเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก เจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน แล้วก็เรื่องราวของแช่นมวัว หรือเจ้าแม่วัดดุสิตนี่แต่ว่าเราไม่จบแค่นั้นค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปต่อกับสถานที่ที่เขาบอกกันว่าเป็นที่มาของชื่อเจ้าแม่วัดดุสิต
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เอ้าไม่รู้ไปก่อนค่ะ
ไปไปไป
ต้องรีบกินให้หมดแล้วนะ